สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนโรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ เนื้อหาในอาทิตย์ที่แล้วของเราที่เราเรียนไปนะลูกเนาะก็คือเรื่องเกี่ยวกับอะไรลูกเร็วใน On Demand ก็จะเป็นคำทับศัพท์ถูกไหมคะศัพท์บัญญัตินะคะคำแสลงเนาะคำฟุ่มเฟือยแล้วก็ ครูบาก็ได้สอนในคาบที่เป็นคาบออนไลน์ให้กับทุกห้องก็คือเนื้อหาเกี่ยวกับสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของภาษา ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วเราก็ไม่ได้มีการบ้านอะไรเลยเราก็เรียนเนื้อหาตรงนี้เพราะว่าสืบเนื่องจากที่ครูบอกไปก็คือมันสืบเนื่องมาจากสัปดาห์ภาษาไทยแห่งชาตินะคะ29 กรกฎาคมก็คือรณรงค์การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปแล้วถูกไหมคะเรื่องสาเหตุการเปลี่ยนแปลงของภาษาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาทิตย์นี้นะคะในคาบ On Demand ของเรานะคะจะเรียนเรื่องอะไรเมื่อเรารู้จักสาเหตุแล้วเรียบร้อยเราก็ต้องกลับมารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของภาษาเนี่ยมีรูปแบบอะไรบ้างนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะอะไรบ้างนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะเรามาดูเลยว่าการเปลี่ยนแปลงของภาษานะคะการเปลี่ยนแปลงของภาษาเนี่ยมีลักษณะอะไรบ้างและมีรูปแบบอะไรบ้างนะคะการเปลี่ยนแปลงของภาษาอย่างที่สไลด์ที่ขึ้นมาให้นักเรียนเห็นตอนนี้นะคะมาดูเลยค่ะการเปลี่ยนแปลงของภาษาเราจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยกันทั้งหมด3รูปแบบ นะคะเปลี่ยนแปลงด้วยกันทั้งหมด3รูปแบบ 1. การเปลี่ยนแปลงทางเสียงของคำเสียงก็คือที่เราเปล่งออกมา 2. การเปลี่ยนแปลงทางความหมายนะคะและ 3 คือการเลิกใช้คำเดิมแล้วเปลี่ยนเป็นคำใหม่อันสุดท้ายคุ้นๆไหมอันสุดท้ายคุ้นๆไหมเหมือนเป็นสาเหตุการเปลี่ยนแปลงทางอะไรลูกเร็วกายภาพที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ครูบอกว่าภาษาหรือคำเนี่ยก็เหมือนการเวียนว่ายตายเกิดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนทั้งหมด3รูปแบบค่ะ 1. เปลี่ยนแปลงทางเสียง 2. เปลี่ยนแปลงทางความหมายและ 3 เปลี่ยนแปลงคือการเลิกใช้คำเดิมแล้วก็เปลี่ยนเป็นใช้คำใหม่ มาดูเลยค่ะอันแรกการเปลี่ยนแปลงทางเสียงชื่อก็บอกอยู่แล้วเสียงคือการที่เราเปล่งออกมาถูกไหมคะเมื่อเวลาผ่านไปการออกเสียงก็แตกต่างกันไปโดยการเปลี่ยนแปลงทางเสียงของคำนี้เราจะแบ่งย่อยออกมาเป็นด้วยกันทั้งหมด4ลักษณะในการเปลี่ยนแปลง 1 คือการกร่อนเสียงเห็นไหมสีแดง 2. การกลืนเสียง 3. การตัดเสียงและ 4 คือการแทรกเสียงกร่อนกลืนตัดแทรกนะเห็นไหมลูกกร่อนกลืนตัดแทรกทีนี้มาดูอันแรกก่อนการเปลี่ยนแปลงทางเสียงของคำอันแรกคือการกร่อนเสียงกร่อนเสียงเขาบอกว่าเสียงพยางค์ต้นหายไป เสียงพยางค์ต้นก็คือพยัญชนะต้นนะลูกเสียงพยางค์ต้นหายไปเหลือเพียงบางส่วนโดยพยางค์ต้นนะเหลือเป็นสระอะเท่านั้นพูดง่ายๆเรา กร่อนเสียงพยัญชนะต้นจากเสียงยาวให้กลายเป็นเสียงสั้นเข้าใจไหมลูกกร่อนนะลูกเหมือนเหล็กที่มันกร่อนมันโดนสนิมมันกร่อนมันก็ต้องน้อยลงถูกไหมฮะมันก็ต้องน้อยลงเพราะฉะนั้นการกร่อนเสียงคือการกร่อนเสียงพยัญชนะต้นแล้วก็แปลงออกมาจากสระเสียงยาวให้กลายเป็นสระเสียงสั้นในที่นี้คือเป็นสระอะ เป็นสระอะนะคะตัวอย่างเช่นคำว่าหมากขาม สมัยก่อนเนี่ยเรียกว่าหมากขามทุกวันนี้เราก็ออกเสียงว่าลุกเร็วมะขามเนี่ยคือการกร่อนเสียงให้สั้นลงนะคะต้นไคร้ก็เป็นตะไคร้ตัวขาบก็เป็นตะขาบเพราะฉะนั้นถ้าเจออะอะอะนำหน้าแบบนี้คือลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางเสียงแบบกร่อนเสียง โอเคนะคะอันนี้คืออันแรกอันที่สองเมื่อกร่อนแล้วก็กลืนการกลืนมันคือการผสมถูกไหมลูก ผสมกลมกลืนหรือเนียนเข้าด้วยกันถูกไหมฮะก็คือเสียงในพยางค์ใดพยางค์หนึ่งนะเขาบอกว่าเสียงในพยางค์ใดพยางค์หนึ่งมักเปลี่ยนไปเพื่อให้ออกเสียงง่ายขึ้น ส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันที่เราเจอเนี่ยน่าจะเป็นการกลืนเสียง นะการกลืนเสียงเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านกลืนเสียงเขาบอกว่าให้มีการเปลี่ยนไปเพื่อให้ออกเสียงง่ายขึ้น ดูตัวอย่างคำว่าอย่างไร ถูกไหมลูกอย่างไรทุกวันนี้ก็ใช้คำว่าอะไรยังไง คือกลืนนะคะอย่างนี้เราก็เป็นอย่างนี้เป็นต้นถามว่าครูบาสกลืนยังไงนักเรียนเราออกเสียงสิลูกอย่างไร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 ออกเร็วๆก็จะกลายเป็นอะไรยังไง อย่างนี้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 ก็กลายเป็นอย่างนี้นี่คือการกลืนเสียงเพื่อให้ออกเสียงง่ายขึ้นนะคะอันที่สามมาดูค่ะคือการตัดเสียงตัดก็บอกเลยว่าทิ้งไปเลยถูกไหมลูกเอาออกไปเลยเขาบอกว่าการตัดเสียงอาจเกิดขึ้นที่พยางค์แรกของคำส่วนใหญ่ลูกไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านเสียงของคำในรูปแบบใดก็ตามมักจะเกิดขึ้นที่พยางค์แรกหรือพยัญชนะต้นของคำนะคะการตัดเสียงอาจเกิดขึ้นที่พยางค์แรกพยางค์นะลูกพยางค์คือการเปล่งเสียงออกมาหนึ่งครั้งทวนนะเอาความรู้เพิ่มเติมนะทวนพยางค์คือการเปล่งเสียงออกมาหนึ่งครั้งเช่นคำว่าเก้าอี้เก้าอี้ก็มีทั้งหมด2พยางค์อย่างเงี้ยเป็นต้นถูกไหมลูกต้นไม้ก็มี2พยางค์ โรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยเห็นไหม9พยางค์อย่างนี้เป็นต้นเขาบอกว่าการตัดเสียงอาจเกิดขึ้นที่พยางค์แรกของคำบางครั้งก็เกิดขึ้นที่กลางคำก็ได้ พูดง่ายๆก็คือไม่พยางค์แรกก็อยู่ตรงกลางส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตัดเสียงหรือเกิดขึ้นที่พยางค์ท้ายนะครับตัวอย่างเช่นคำว่าตามหลักจริงๆเนี่ยเราต้องเรียกว่าอุโบสถ อุโบสถในวัดไงลูกอุโบสถแต่เราก็เป็นอะไรโบสถ์ เวียนรอบโบสถ์เวียนเทียนรอบโบสถ์เราเรียกแต่โบสถ์โบสถ์นี่คือการตัดเสียงนะคะตัดเสียงออกไปจากอุโบสถก็เรียกเป็นอะไรโบสถ์เห็นไหมอันนี้คือการเปลี่ยนไปเลยอันนี้เปลี่ยนไปเลยถูกไหมลูกในการแทรกเสียงก็คือการเติมเสียงเข้ากลางคำเพื่อให้มีการถ่วงดุลกันตรงนี้นะคะการแทรกเสียงคือการเติมเสียงเข้ากลางคำแล้วเพื่อมีการถ่วงดุลกันจากลูกดุม จากลูกดุมก็กลายเป็นลูกกระดุม นะจากลูกดิกก็กลายเรียกอะไรกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกไม่ใช่กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกนะคะอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมคือการแทรกเสียงเพราะฉะนั้นการแทรกเสียงมันก็ต้องมีอะไรเสียงพยางค์ที่มันทำไมลูกเร็วเพิ่มขึ้นเห็นไหมจากลูกดุมเป็นลูกกระดุมจากดุกดิกเป็นกระดุกกระดิก นะคะไม่ใช่กระดุกกระดิกเมื่อกี้ครูผันผิดไปนิดนึงนะคะตรงนี้มา อันแรกคือด้านเสียงอันที่สองคือด้านความหมาย อันที่สองคือด้านความหมาย อันแรกคือการเปล่งเสียงอันที่สองคือด้านความหมายด้านความหมายเขาบอกก็จะมีความหมายแคบเข้านะคะความหมายกว้างออกและความหมายย้ายที่เรามาดูกันเป็นอย่างไรแคบเข้ามันเหมือนบีบเป็นทางที่บีบให้เล็กลงอะลูกแคบเข้ามันเหมือนทางที่บีบให้เล็กลงถูกไหมฮะบีบให้เล็กลงคืออย่างไรเขาบอกว่าความหมายแคบเข้าก็คือเดิมเนี่ยมีหลายความหมายเลยใช้ได้มากมายเต็มไปหมดแต่พอมาตรงนี้เหลือแค่ความหมายเดียวหรือเดิมเคยใช้ได้หลายคำต่อมาใช้ได้เพียงคำเดียวเอาพูดง่ายๆแคบเข้าเหมือนมันจำกัดลูกจากเมื่อก่อนใช้ได้เยอะมาก ทุกวันนี้ใช้ได้นิดเดียว อย่างเงี้ยลูกจากเมื่อก่อนคำคำนี้เนี่ยใช้ได้หลายเลยได้หลายคำได้หลายแบบใช้ได้กับได้หลายคำทุกวันนี้ใช้ได้แค่คำเฉพาะบางคำเท่านั้นอ่ะดูตัวอย่างเขาบอกว่าพยาบาลในสมัยก่อนหมายถึงผู้ดูแลใช้กับสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้อ่ะพยาบาลคือคนพยาบาลคือดูแล จะใช้ดูแลสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้ทุกวันนี้พยาบาลในปัจจุบันก็คืออะไรลูกเร็วกลายเป็น อาชีพอาชีพหนึ่งไปแล้ว ที่ดูแลรักษาคนป่วยเห็นไหมอันนี้คือความหมายมันแคบเข้าลงไงลูกจากเมื่อก่อนเนี่ยพยาบาลหมายถึงการรักษาดูแลโอ้โหเรียกได้หมดเลยพยาบาลต่างๆทุกวันนี้พยาบาลกลายเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งไปต่อมาคือความหมายกว้างออกนะความหมายกว้างออกเป็นอย่างไรก็คือเมื่อกี้แคบเข้าเราใช้ได้น้อยลงถูกไหมคะกว้างออกแสดงว่าเราต้องใช้ได้ทำไมลูกเร็ว ใช้ได้มากขึ้นใช้ได้เยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนเขาบอกว่า คำโบราณมีความหมายแคบกว่าคำในปัจจุบันที่มีอยู่บ้าง นะเขาบอกว่ายังไงก็คือพูดง่ายๆคืออย่างแคบเข้าเนี่ยเมื่อก่อนใช้ได้เยอะทุกวันนี้ใช้ได้แค่นี้ แต่ความหมายกว้างออกคืออะไรลูกเร็วเมื่อก่อนอยู่แค่นี้ทุกวันนี้ใช้ได้ทำไมมากมายอ่ะดูตัวอย่างเช่นคำว่าเถื่อนนะคะเถื่อนในสมัยก่อนเนี่ยเถื่อนในสมัยก่อนเนี่ยหมายถึงป่า อย่างเดียวเลยเข้าเถื่อนอย่าลืมพระอ่ะเถื่อนในสมัยก่อนเนี่ยหมายถึงป่า แต่ทุกวันนี้คำว่าเถื่อนไม่ได้หมายถึงป่าอย่างเดียวแล้ว <coughs> นะคะขออภัยด้วยคำว่าเถื่อนยังไม่ได้หมายถึงป่าอย่างเดียวแล้วเขาหมายถึงคำที่มันใช้กับสิ่งผิดกฎหมายใช้กับของผิดกฎหมายใช้กับลักษณะนิสัยที่มันเป็นนิสัยป่าเถื่อนหรืออะไรใช้ในเชิงรบถูกไหมทั้งที่เมื่อก่อนในคำว่าเถื่อนเนี่ยคือป่าอย่างเดียวเห็นไหมนี่คือความหมายที่มันทำไมลูกเร็วกว้างออกนะคะอันนี้คือลักษณะของความหมายที่กว้างออกคือมันใช้ได้มากมายเยอะหรือเยอะแยะมากยิ่งขึ้นเห็นไหมลูกจากเถื่อนเป็นป่าอย่างเดียวทุกวันนี้เถื่อนก็คือใช้กับของผิดกฎหมายใช้กับป่าก็ยังใช้ได้อยู่ใช้กับคนเถื่อนต่างๆตรงนี้ต่อมาค่ะต่อมาคือความหมายย้ายที่ความหมายย้ายที่คืออะไรเขาบอกว่าคำบางคำในสมัยโบราณนะคำบางคำในสมัยโบราณเนี่ยมีความหมายอย่างหนึ่งแต่ในปัจจุบันก็ความหมายก็เปลี่ยนไปเลย เข้าใจไหมลูกความหมายเปลี่ยนไปเลยอันนี้คือความหมายย้ายที่ไม่เหมือนนะแคบเข้าคือใช้ได้น้อยลง ถูกไหมลูกแคบเข้าเลยคือใช้ได้น้อยลงมีเยอะแต่ทุกวันนี้ใช้ได้แค่นี้เฉพาะกลุ่มกว้างออกเมื่อก่อนมีแค่นี้ทุกวันนี้ใช้ได้ทำไมเยอะขึ้นแต่ย้ายที่ไม่ได้ใช้เยอะใช้น้อยเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนความหมายไปเลยนะคะอ่ะดูตัวอย่างเขาบอกว่าจังหวัดคำว่าจังหวัดในสมัยก่อนหมายถึงแค่บริเวณ คำว่าจังหวัดในสมัยก่อนเนี่ยหมายถึงแค่บริเวณแต่ทุกวันนี้คำว่าจังหวัดไม่ใช่บริเวณลูกก็คือหน่วยงานการปกครองหนึ่งที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดฮะถูกไหมมีผู้ว่าราชการจังหวัดพูดง่ายๆเหมือนเป็นหัวหน้าคอยดูแลเห็นไหมอันนี้ความหมายคนละเรื่องเลยนะคะจากเมื่อก่อนจังหวัดหมายถึงบริเวณทุกวันนี้จังหวัดหมายถึงอะไรเขตการปกครองนะทวนนะแคบเข้าคือเมื่อก่อนเนี่ยความหมายแคบเข้านะการเปลี่ยนแปลงแคบเข้าเมื่อก่อนคือมีเยอะ ทุกวันนี้ใช้ได้นิดเดียวเอง ส่วนกว้างออกเมื่อก่อนมีแค่นี้ทุกวันนี้ใช้ได้โอ้โหเต็มไปหมดนะคะก็คือใช้ได้มากมายความหมายย้ายที่ความหมายทำไมลูกเร็วเปลี่ยนไปเลยนะคะต่อมาก็คืออันสุดท้ายคือการเลิกใช้คำเดิมและเปลี่ยนเป็นคำใหม่ การเลิกใช้คำเดิมและเปลี่ยนเป็นคำใหม่เป็นอย่างไรมาดูอันแรกก่อนการเลิกใช้คำเขาบอกว่าเมื่อก่อนมีคำนี้ใช้อยู่ปัจจุบันก็ทำไมลูกเร็วเลิกใช้ไปแล้วอย่างที่เราเห็นไหมเรียนเรื่องการเปลี่ยนสาเหตุการเปลี่ยนแปลงของภาษามาที่ครูยกตัวอย่างทางกายภาพคือคำว่าดงข้าวถูกไหมลูกคำว่าดงข้าวเนี่ยต่อไปในอนาคตอาจจะเลิกใช้แล้วเพราะว่าทำไมเด็กสมัยใหม่ก็ไม่รู้จักแล้วว่าการดงข้าวคืออะไรเหมือนกันลูกดูตัวอย่างคำว่าป่วยงาน ป่วยงานเขาบอกว่าปัจจุบันเราไม่ใช้คำว่าป่วยงานความหมายของคำว่าป่วยงานคือสันนิษฐานมาจากบริบทว่าน่าจะมีความหมายอย่างเดียวกับคำว่าป่วยการทุกวันนี้มีคนใช้ไหมล่ะลูกไม่มีแล้วคำว่าป่วยงานนะคะหรือป่วยการก็คือการเสียงานเสียการหรือเสียผลประโยชน์ก็คือทำไปก็ป่วยการทำไปก็ป่วยงานเนี่ยคำเหล่านี้เราทำไมลูกเร็วยกเลิกหรือเราก็ไม่ได้ใช้ไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วมาดูต่อมาคือการเปลี่ยนแปลงเป็นคำใหม่บ้างล่ะการเปลี่ยนแปลงเป็นคำใหม่เป็นอย่างไรเขาบอกว่าเกิดคำใหม่โดยการเลียนเสียงธรรมชาติเห็นไหมเมื่อ มนุษย์มีการคิดค้นสิ่งใหม่ มีเทคโนโลยีถูกไหมลูกมีการกำเนิดสิ่งใหม่เราก็ต้องมีการคิดคำขึ้นมาใหม่อย่างที่ครูเคยสอนไปแล้วในสาเหตุการเปลี่ยนแปลงของภาษาถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะเกิดจากการเลียนเสียงธรรมชาติหรือคำเดิมที่มีอยู่ก็ได้อะดูตัวอย่างเขาบอกว่าเรียกเครื่องใช้ชนิดหนึ่งว่ากริ่งเราเรียกว่ากริ่งกริ่งกดหน้าบ้านเพราะอะไรเรามาจากเสียงที่มันดังกริ๊งกริ๊งเนี่ยคือการเลียนเสียงธรรมชาติหรือประกอบคำขึ้นมาใหม่ ประกอบคำขึ้นมาใหม่อาจจะประกอบตามวิธีคำไทยที่ครูเคยบอกนักเรียนไปแล้วคำไทยนะคะเดี๋ยวเราสอนในออนไลน์ก็ในคาบออนไลน์ก็ได้ก็จะมีวิธีการสร้างคำไทยก็จะเป็นมีคำประสมคำซ้ำคำซ้อนนี่คือ3จำไว้นะลูกการสร้างคำไทยมีอยู่ด้วยกัน3ลักษณะประสมซ้ำซ้อนส่วนการสมาสหรือสมาสแบบสนธิเราจะอยู่ในภาษาบาลีสันสกฤตนะคนละเรื่องกันนะแยกกันนะการสร้างคำไทยมีอยู่3รูปแบบผสมซ้ำซ้อนเท่านี้นะคะนี่คือการเลิกใช้คำแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นคำใหม่นะคะต่อมา ทีนี้เมื่อกี้เฉพาะคำ จบนะเมื่อกี้เฉพาะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางภาษาเฉพาะ คำเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างทวน1คือการเปลี่ยนแปลงของเสียง2คือการเปลี่ยนแปลงของอะไรลูกเร็วเปลี่ยนแปลงของความหมาย3คือการเลิกใช้คำแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นคำใหม่ถูกไหมคะอันนี้ต่อมามากขึ้นมากกว่าคำหลายๆคำมารวมกันใครจำได้หลายๆคำมารวมกันเราก็เลยก็กลายเป็นอะไรลูกเร็วประโยคถูกไหมคะหลายๆคำมารวมกันเราก็กลายเป็นประโยคถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างอ่ะมาดูที่ตรงขั้นบันไดเอาจากบนลงล่างก็ได้1คือประโยคมีกรรมมากขึ้นใช้กรรมนะใช้กรรมในประโยคเพิ่มขึ้นหรือ เขาเรียกว่ามีกรรมมามากขึ้นในประโยค2ใช้สรรพนามมันขึ้นต้นประโยคปกติเนี่ย สมัยก่อนเราไม่ค่อยใช้ถูกไหมลูกเราจะมีเขาเรียกว่าประธานของประโยคแต่ทุกวันนี้เราใช้คำว่ามันมันมันซึ่งคำว่ามันเนี่ยเป็นสรรพนามเอาไปขึ้นต้นประโยค3มีคำบุพบทมากขึ้นนะคะนักเรียนรู้จักคำบุพบทไหม คำบุพบทคือคำที่บอกอะไรลูกเร็วบอกอะไรคะบอกเวลาสถานที่ต่างๆนะคะตรงนี้นะประโยคมีอาการนามมากขึ้นก็คือมีการหรือความมากขึ้น4นำส่วนขยายมาไว้ต้นประโยคก็คือแทนที่จะ เรียงประธานกริยากรรมแต่เราเอาส่วนขยายยกมาไว้ที่หน้าประโยคเลยนะคะตรงนี้อ่ะมาดูอย่างละเอียดค่ะอันแรกประโยคมีกรรมมากขึ้นมีกรรมมากขึ้นคืออะไรเน้นกรรม เน้นกรรมซึ่งตรงนี้ครูบาเคยสอนไปแล้วมาจากอิทธิพลสำนวนภาษาต่างประเทศในภาษาไทยคือ passive voice ใครจำได้นะฮะ passive voice เขาบอกว่าเน้นกรรมเรียงกรรมไว้ต้นประโยคเราเลยเรียกว่าประโยคกรรมจำไว้ลูกถ้ากรรมอยู่หน้าประโยคเราเรียกว่าประโยคกรรมเช่นวันเดินทางผมยังไม่ได้กำหนดเอ๊ะ ทำไมเอากรรมไปอยู่ที่หน้าประโยคไหมก็กลายว่าวันเดินทางเนี่ยเป็นกรรมอยู่ที่ต้นประโยคเพราะตามหลักประโยคจริงๆต้องอะไรผมยังไม่ได้กำหนดวันเดินทางนี่คือประโยคกรรมเพราะเราเอากรรมมาอยู่ข้างหน้าหรือคนร้ายถูกตำรวจจับได้แล้ว คนร้ายก็เป็นกรรมของประโยคซึ่งตามหลักประโยคจริงต้องเป็นอะไรลูกเร็วตำรวจจับคนร้ายได้แล้วพอมีคำว่าถูกมาดูเห็นไหมปัจจุบันเขาบอกว่าปัจจุบันประโยคที่เรียงกรรมไว้ต้นประโยคและมีคำว่าถูกอยู่หน้ากริยามากขึ้นตรงนี้คือการใช้ อิทธิพลของภาษาต่างประเทศในภาษาไทยเรื่อง passive voice ที่ครูสอนไปเห็นไหมเงินของเขาถูกถอนออกจากธนาคารเกือบหมด มีคำว่าถูกถูกไหมลูกเงินของเขาถูกถอนเอากรรมไว้หน้าประโยคไหมลูกเงินถูกถอนแต่ถ้าเป็นตามหลักโครงสร้างประโยคของภาษาไทยจริงๆต้องทำไมลูกเร็วเขา ถอนเงินออกจากธนาคารจนเกือบหมดอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมคะคำว่าถูกมักใช้ในความหมายที่ทำไมลูกเร็วที่ครูบอกไปเคยสอนไปในคาบออนไลน์คือไม่ดีหรือไม่ชอบใจเช่นถูกตีถูกทำร้ายนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงคำว่าถูกคนก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคำว่าได้รับที่ครูสอนไปไง passive voice ส่วนใหญ่เราก็จะมีคำว่าถูกกับคำว่าได้รับนะคะก็จะมีผู้ใช้ก็คือคำว่าได้รับก็คืออะไรเขาได้รับการขอร้องให้ช่วยเหลืองานเขียนของเขาได้รับความสนใจเนี่ยคำว่าได้รับตรงนี้ลูก คำว่าได้รับตรงนี้มันจะใช้ในความหมายเชิงบวกมากกว่าอันนี้คือเรียกว่าเป็นประโยคกรรมนะคะจำไว้เลยประโยคกรรมเนี่ยเราได้รับจากอิทธิพลภาษาต่างประเทศแบบเต็มๆเลยนะคะต่อมาประโยคที่ใช้สรรพนามมันกับเป็น ประโยคที่ใช้สรรพนามมันกับเป็นขึ้นประโยคตรงนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของรูปประโยคเขาบอกว่าใช้คำว่ามันขึ้นต้นประโยคโดยมันไม่ได้แทนสัตว์หรือสิ่งของปกติเนี่ยเราจะแทนคำว่ามันเนี่ยถูกไหมเป็นสรรพนามแทนสัตว์หรือสิ่งของแต่เขาบอกว่ามันตรงนี้ไม่ได้แทนแต่มันตรงนี้ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคไปเลยเข้าใจไหมลูกทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคไปเลยเช่นมันถึงเวลาแล้วที่ต้องขยันมันเป็นการง่ายที่จะเข้าใจผิดมันขึ้นประโยคตรงนี้เขาบอกว่าแต่คำว่ามันในภาษาไทยเราจะไม่เอามาขึ้นต้นประโยคจำไว้เลย ในลักษณะประโยคของภาษาไทยคำว่ามันเราจะไม่เอาขึ้นต้นประโยคผู้เขียนบางคนจึงตัดคำว่ามันออกแต่ในประโยคขึ้นต้นด้วยคำว่าเป็นก็ยังฟังเป็นสำนวนภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศเพราะฉะนั้นนอกจากคำว่าถูกกับได้รับก็ยังมีคำว่ามันกับคำว่าเป็นถ้าขึ้นต้นประโยคก็สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นสำนวนภาษาอังกฤษหรือสำนวนภาษาต่างประเทศในภาษาไทยอนุตัวอย่างคำว่าเป็นลูกเป็นการสมควรที่เราจะพิจารณาเรื่องนี้ก่อน เป็นเรื่องที่น่าเชื่อเลยที่เขาจะช่วยคุณเห็นไหมคำว่ามันกับเป็นเนี่ยปกติภาษาไทยจะไม่เอาพวกนี้นะคะประโยคในภาษาไทยจะไม่เอาคำพวกนี้ขึ้นหน้าประโยค นะตามนี้นะลูกนะอ่ะต่อมาประโยคต่างๆมีคำบุพบทมากขึ้นการทำคำบุพบทเนี่ยนะคะมันคือเป็นการบอกถูกไหมลูกบุพบทมีการบอกหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นบอกสถานที่บอกเวลาบอกความเป็นเจ้าของบอกความประสงค์ตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าบางทีเนี่ยเราเขียนเรียงความหรือเขียนกระดาษคำตอบส่งครูเนี่ยอยากให้ประโยคยาวๆจังเราก็ใส่คำอะไรเข้าไปบุพบทเพราะทำให้ประโยคมันทำไมลูกยาวขึ้นอ่ะดูตัวอย่างเขาบอกว่าเราควรจะสนใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตัดออกก็ได้เห็นไหมมันทำให้ประโยคยาวขึ้นโครงการภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีประสบความสำเร็จ ได้เป็นอย่างดีอันนี้จริงไหมเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะคะส่วนมากของเอกสารได้สูญหายไปอย่างเงี้ยลูกเพราะฉะนั้นคำบุพบทก็คือคำที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำหรือข้อความเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องกันและให้ข้อความนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นเพราะว่าบุพบทมันมีการบอกอะไรบ้างลูกเร็วสถานที่เห็นไหมที่ในนอกใต้บนใกล้ไกลประโยคบอกความเป็นเจ้าของถูกไหมลูกของกระแห่งบุพบทบอกอะไรลูกเร็วบุพบทบอกความประสงค์กับแก่แด่ต่อที่เราเรียนอยู่แล้วถูกไหมลูกบอกเวลาก็คือเมื่อดังนั้นเป็นต้นก็คือพูดง่ายๆเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้ใช้คำบุพบทมากขนาดนี้แต่การเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้อาจจะใช้คำบุพบทในประโยคมากยิ่งขึ้นนะฮะต่อมาประโยคมีอาการนามเราเรียนแล้วนักเรียนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆอาการนามคือคำกริยาที่ทำให้คำนามนะฮะเป็นคำกริยาที่ทำให้นามให้ที่เราเอาคำกริยาพูดง่ายๆแล้วเอาคำกริยามาทำเป็นคำนามโดยการเติมการกับความเข้าไป พูดง่ายๆนะเอาคำกริยามาทำเป็นคำนามด้วยการเติมการกับความเข้าไปเขาบอกว่าเมื่อเติมคำว่าการหรือความเข้าไปแล้วก็มีผลต้องเพิ่มคำอื่นด้วยอย่างน้อยก็ต้องเพิ่มคำกริยาสำหรับใช้อาการนามนั้นๆประโยคที่มีคำชนิดนี้มักอะไรจึงมักยาวขึ้นดูตัวอย่าง การสะดุดดูตัวอย่างไหมการสะดุดหยุดลงของการค้าทำให้พวกพ่อค้าสูญหายไปสะดุดเนี่ยมันเป็นคำกริยาพอทำเป็นอาการนามก็เติมคำว่าอะไรลูกการเข้าไปการมีเงินทองอย่างพอเพียงเป็นสิ่งที่จำเป็นเห็นไหมมีเงินทองเป็นคำกริยาแล้วก็เติมการเข้าไปก็กลายเป็นอาการนามการกวาดล้างผู้ประกอบมิจฉาชีพทั่วเมืองหลวงได้ผลทางด้านของการหยุดอาชญากรเห็นไหมความจริงกวาดล้างเป็นคำกริยาเราก็เติมการกับความเข้าไปนะก็เป็นอะไรลูกเร็วเป็นคำนามพูดง่ายๆก็คือมีการใช้อาการนามมากขึ้นก็คือเอาคำว่าการเอาคำว่าความเนี่ยไปบวกคำกริยาและเอาไปขึ้นต้นประโยคอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงถูกไหมคะต่อมาอันสุดท้ายประโยคนะประโยคของไทยเนี่ยความจริงเราต้องเรียงประธานกริยากรรมถูกไหมลูกนะตามหลักถูกไหมแล้วส่วนขยายเนี่ยก็จะอยู่หลังสุดเลยถูกไหมฮะส่วนขยายก็จะอยู่หลังสุดเลยแต่ปัจจุบันเราทำไมเราเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงคือเราเอาส่วนขยายเนี่ยมาไว้หน้าประธานไว้หน้าประโยคเข้าใจไหมลูกโยกมานะโยกมานี่คือการเปลี่ยนแปลงด้านประโยคเขาบอกว่าดูตัวอย่างเห็นไหมจากการสอบถามผู้สื่อข่าว นายสมชายบอกว่าถูกจับมาพร้อมกับพี่ชาย ความจริงประโยคหลักของเขาคืออะไรลูกเร็ว นายสมชายบอกว่าถูกจับมาพร้อมกับพี่ชายจากการสอบถามผู้สื่อข่าวเนี่ยเห็นไหมแต่เราเอาส่วนขยายมาไว้ข้างหน้า เข้าใจไหมลูกเลยเป็นแบบนี้ ต่อมาเอาใหม่ จากการตรวจค้นภายในรถตำรวจพบหลักฐานหลายอย่าง ความจริงต้องตำรวจพบหลักฐานหลายอย่างจากการตรวจค้นภายในรถ เห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่การนำขยายมาไว้หน้าประโยคเนี่ยมันจะเกิดในภาษาข่าว เข้าใจไหมครับจะเกิดในภาษาข่าวหรือในหนังสือพิมพ์ เกี่ยวกับเรื่องนี้ข้าพเจ้าไม่มีความเห็นตามหลักต้องเป็นอะไรลูกเร็ว ข้าพเจ้าไม่มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ อันนี้คือลักษณะการเปลี่ยนแปลงของประโยคนะคะ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงของประโยคที่เราเอาส่วนขยายเนี่ยมาไว้ข้างหน้า เพราะตามหลักแล้วประโยคของเราต้องเรียงอะไรลูกเร็วประธาน กริยากรรม มีภาคประธาน มีภาคแสดง แล้วก็ส่วนขยายได้อยู่หลังสุด แต่เราเปลี่ยนโดยการเอาส่วนขยายมาอยู่หน้านะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านรูปประโยคนะอ่ะสรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ การเปลี่ยนแปลงของภาษาถ้าเราจะสรุปง่ายๆคร่าวๆ ก็คือเราเปลี่ยนแปลงด้วยกันทั้งหมด 2 ลักษณะใหญ่ๆ ก็คือ 1 เปลี่ยนแปลงทางด้านคำ 2 เปลี่ยนแปลงทางด้านรูปประโยค ถูกไหมลูก ทางด้านคำมีอะไรบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอะไร เสียง มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านความหมาย แล้วก็มีการเลิกใช้คำแล้วก็คิดคำขึ้นมาใหม่ ถูกไหมคะ เสียงก็จะมีอะไรลูกเร็ว มีการกร่อนเสียงให้มันเป็นเสียงสั้น ถูกไหมคะ เป็นเสียงสระอักขึ้นมา การกลืนเสียงก็คือผสมกลมกลืนกันเลย จากอย่างไรเป็นอย่างไง จากอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ถูกไหมลูก การกร่อน การกลืน ถูกไหมคะ การตัดไปเลย ตัดทิ้ง ตัดเสียงทิ้งให้มันสั้นลงจากอุโบสถเป็นโบสถ์หรือแทรกเสียง การแทรกเสียงคือการเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาให้มันดูมีความสมดุลกันในการออกเสียงนะคะ จากลูกดุมก็เป็นลูกกระดุม จากดุกดิกก็เป็นกระดุกกระดิก อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านเสียง ต่อมาเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านความหมาย ก็จะมีทั้งหมด 3 รูปแบบ บีบแคบเข้า ถูกไหมคะ บีบแคบเข้า ขยายกว้างออก กับเปลี่ยนที่เลยสลับไปเลยความหมายคนละเรื่อง แคบเข้าคือเมื่อก่อนเนี่ยใช้ได้เยอะมากใช้เรียกได้หมดเลย แต่ทุกวันนี้ทำไมลูกเร็ว ใช้ได้น้อยลง ถูกไหมคะ ใช้ได้น้อยลงนะอยู่ตัวอย่างเช่นคำว่าพยาบาลอย่างเงี้ยเป็นต้น ถูกไหมคะ พยาบาลหมายถึงรักษาเมื่อก่อนพยาบาลพยาบาลพยาบาลเรียกได้หมด ทุกวันนี้พยาบาลก็แคบลงเหลือแค่อาชีพพยาบาล ความหมายกว้างออกเมื่อก่อนใช้ได้นิดเดียว สมัยนี้ทำไมลูกเร็ว ใช้ได้ทำไมเต็มไปหมดเลยใช้ได้มากมายนะตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยคำว่าเถื่อนหมายถึงป่าอย่างเดียว ทุกวันนี้คำว่าเถื่อนหมายถึงอะไรลูกเร็ว คนเถื่อนนิสัยเถื่อนของเถื่อนของผิดกฎหมาย อันนี้คือความหมายกว้างออก สุดท้ายความหมายย้ายที่ย้ายเลย คนละเรื่องเลย เมื่อก่อนความหมาย A ทุกวันนี้เป็นความหมาย Z อย่างเงี้ยเข้าใจไหมลูก เช่นคำว่าจังหวัดเมื่อก่อนหมายถึงบริเวณ ทุกวันนี้คำว่าจังหวัดก็หมายถึงเขตการปกครองนู่นนี่นั่นมีผู้วงผู้ว่ามากมายนะคะ อันสุดท้ายในการเปลี่ยนแปลงของคำก็คือเลิกใช้คำเดิมก็แน่นอน สังคมเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนเป็นทางกายภาพมีการเวียนว่ายตายเกิด ก็ต้องมีการเลิกใช้คำเดิม แล้วก็คิดคำใหม่ขึ้นมา อาจจะตามกระบวนการหรือมาจากการเลียนเสียงก็ได้ ถูกไหมเช่นเสียงกริ่งกริ๊งกริ๊งก็มีคำว่ากริ่งเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของคำถูกไหมคะต่อมาการเปลี่ยนแปลงรูปประโยคก็ที่เราเรียนไปเมื่อกี้เลยนะคะ ประโยคเป็นประโยคกรรมมากขึ้นมา passive voice ไงลูกมันกับถูกมักขึ้นต้นประโยคถูกไหมคะเป็น passive voice มีคำว่ามัน มีคำว่าถูก มีคำว่ามัน มีคำว่าได้รับ ถูกไหมลูก มีคำว่ามัน มีคำว่าเป็นขึ้นต้นประโยค มันจุดๆเป็นจุดๆอันนี้คือเรารับสำนวนภาษาต่างประเทศหรือภาษาอังกฤษมาใช้ ถูกไหมฮะ มีการใช้คำบุพบทเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นบอกเวลา บอกสถานที่ ถูกไหมลูก บอกความใกล้ไกลต่างๆ ตรงนี้ก็มีการใช้เพื่ออะไร เอาบุพบทมาเพื่อขยายประโยคให้ยาวขึ้น ถูกไหมฮะ เอาบุพบทมาเพื่อขยายประโยคให้ยาวขึ้น หรือมีการใช้อาการนามเป็นประธานของประโยคไปเลย ก็คืออาการนามย้ำก็คือเอาคำกริยามา แล้วก็บวกข้างหน้านี่คือคำกริยา แล้วเอาคำว่าการกับความไปเติมข้างหน้า เพื่อให้กลายเป็นอะไรลูกเร็วคำนาม เข้าใจไหมคะเพื่อให้กลายเป็นคำนาม เป็นการกับความบวกกริยา ตรงนี้เป็นการใช้อาการนามมากขึ้น หรือสุดท้ายนะลูกนะ หรือสุดท้ายก็คือเอาส่วนขยายเนี่ยซึ่งตามหลักเนี่ยประโยคในภาษาไทยต้องเรียงประธาน กริยาและกรรม แล้วก็ตามด้วยส่วนขยายถูกไหมลูกแต่เราเอาส่วนขยายทั้งหมดเนี่ยมาไว้ข้างหน้าเลยนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบประโยคถูกไหมเอาส่วนขยายมาไว้ข้างหน้าเลย อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของภาษาโอ้เสียงครูเริ่มหายนะคะ การเปลี่ยนแปลงของภาษาในคาบเรียน on demand ของเราในวันนี้ ส่วนในคาบเรียนออนไลน์เดี๋ยวครูจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะให้นักเรียนอย่างเข้าใจอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบฝึกหัดเล็ก ๆ น้อยๆเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงของภาษา เดี๋ยวอย่างไรเราลองมาติดตามในคาบของออนไลน์ที่นัดหมายไว้แต่ละห้องนะคะ ว่าเรียนวันไหนคาบไหนเนี่ยสำหรับ on demand นะคะในคลิปวิดีโอนี้ในสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ไปเจอกันในคาบเรียนออนไลน์ตามวันและเวลาที่ครูบาสนัดหมายนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย